สวัสดีจ้า วันนี้เรามีแจ่วบองปลาร้าสูตรอีสานแบบดั้งเดิม แซ่บเสดิร์ดมาฝากทุกท่านจ้า เข้มข้น ลำแต่แต่เด้อ เรามีสี่สูตรให้ท่านได้เลือกลองชิมลองทานกัน ขนาด หนึ่งร้อย กรัม มีสี่สูตรให้เลือกแซ่บเลยนะจ๊ะ สูตรดิบรสจัดจ้าน เผ็ดแซ่บนัว สูตรดิบมีตัวรสจัดจ้าน มีตัวปลาร้าให้ฉีกอร่อยอร่อย สูตรสุกแซ่บกลมกล่อม เผ็ดปานกลาง สูตรสุกผสมแมงดา แซ่บลงตัว หอมกลิ่นแมงดา อร่อยอร่อยนะจ๊ะ เพียงกระปุกละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ค่าจัดส่ง สามสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อสี่กระปุกเพียง สองร้อยสามสิบห้า บาท ส่งฟรีเลยจ้า สินค้าทำสดใหม่ทุกวัน มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ สอบถามเลย ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า สอง กินแล้วสะเดิดผัวหลงจ้า